สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ มาเจอกันในช่องของก้องโกศัยนะฮะ มาเรามา อัปเดตแปลงผักกันนะครับ <laughs> ผมจะ ได้กินกะหล่ำปลีหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่เราก็ จะลอง ทำ จุลินทรีย์ไข่ นะแล้วก็จุลินทรีย์นม นะฮะมา บำรุง กะหล่ำปลีของเราดูนะครับ ว่ามันจะ ได้ผลหรือเปล่านะฮะ <coughs> กะหล่ำปลีเราจะได้กินหรือเปล่านะครับ เพราะว่าใบมันก็เหลืองนะครับคุณผู้ชม ก็ บำรุงดินนะฮะ แต่ใบมันก็เหลืองอันนี้ ผมจะปลูก โดยไม่กำจัดหญ้านี่แหละนะนี่ แต่ใบมันเหลืองนะครับคุณผู้ชมแต่ต้นมันก็ขึ้นอยู่ <coughs> แต่เราก็รดน้ำนะ แต่เขาบอกว่ามันต้องปลูกหน้าหนาวนะครับ แล้วก็เราไม่มีสแลนบังแดดด้วยนะอาจจะ โดนแดดเยอะ <coughs> อาจจะโดนแดดเยอะเกินไปเหมือนกัน แต่ก็จะลอง เดี๋ยวผมทำฮอร์โมนไข่ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะเอาฮอร์โมนไข่มา บำรุงต้นดู นะครับ คะน้าเอาไปผัดแล้วนะฮะนี่ เหลือแต่ตอมันนะคะน้า แต่ที่กินได้ก็คือนี่ กินไปหลายรอบแล้วนะฮะนี่ผักกาดหอมของเรา <laughs> ปลูก โดยไม่กำจัดหญ้านะคุณผู้ชมนะฮะ ปลูกโดยปลูกกับหญ้านี่แหละนะฮะ มันก็ได้กินนะครับเนี่ยผักกาดหอม หรือผักกาดหอมเราก็จะ <coughs> เอาไว้ทำพันธุ์อยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้มันออก เมล็ด แล้วก็จะเอาเมล็ดทำพันธุ์อยู่นะฮะนี่สำหรับผักกาดหอมของเราก็ พอได้กินนะฮะนี่ เอาไปกิน 2-3 รอบแล้วนะฮะนี่ก็รดน้ำไว้ นี่ <coughs> เดี๋ยวก็จะรดน้ำอยู่นะครับ สำหรับผักกาดหอมของเรา ผักกาดหอมของเรานี่ได้กินนะฮะ ไม่ขมนะครับหวาน หวานกรอบอร่อย กินกับปลาทูนะฮะกินกับเมี่ยงปลาทูโอ้อร่อยมากเลยนะฮะ สำหรับ ต้นผักกาดหอมของเรานี่ เดี๋ยวจะเอาไว้ทำพันธุ์อยู่นะครับให้มัน มีดอกนะ แล้วก็แตกเมล็ด เพราะว่า ผักกาด มันจะ เอาเมล็ดพันธุ์ได้ง่ายนะครับ ไม่ยากนะ เราก็จะเอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปนะฮะ สำหรับผักกาดหอมของเรา นะ แต่สำหรับกะหล่ำปลีนี่ผมว่า <laughs> ไม่รู้จะได้ทานหรือเปล่านะแต่ก็ลองดูนะครับเดี๋ยวจะบำรุงมันอยู่ ทุกๆวันก็บำรุงนะฮะ <coughs> เราไม่ได้ทำสแลน บังแดดมันด้วยนะครับ เพราะว่าที่เขาปลูกเขาก็จะทำสแลน บังแดดนะฮะ แต่เราไม่ได้ทำ เนาะ เดี๋ยวผมถอนหญ้านิด ถอนหญ้ารอบๆต้น ก็ให้หญ้าบังแดดนะฮะแต่มันก็ไม่ไหว <laughs> ก็ลองดูนะฮะ ว่าจะเป็นหัวหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเอา ฮอร์โมนไข่กับ ฮอร์โมนนมสดมา บำรุงต้นมันอยู่นะครับ ก็ติดตามนะติดตามกันไป ว่าจะได้กิน หัวผัก กะหล่ำปีหรือเปล่านะ นะ ถอนหญ้านิดหน่อยนะ ขอให้เห็นต้น เราปลูกผักโดย ไม่ใช้ เคมีเลยนะฮะ ไม่ใช้ยูเรียเลย ไม่ใช้ปุ๋ยยูเรียเลย เดี๋ยวผมจะปลูกใหม่ ต้นมันติดออกมานะฮะ ดินก็ดีนะครับนี่ ดินก็ดีนะฮะ นี่มันหลุดออกมา เอาลงใหม่ เดี๋ยวจะลองเอา จุลินทรีย์ไข่กับจุลินทรีย์นมมาบำรุง นะครับเพราะว่านี่บำรุง หญ้าเยอะเหมือนกันนะ <laughs> หญ้าคาทั้งนั้นเลยเพราะว่าเป็น แปลงที่ขุดใหม่ นะ เราก็ไม่ได้ถอน หญ้าอะไร ให้มันขึ้น ให้มันขึ้นก็ กะหล่ำปีเรา ถอนออกมั่งนะนี่ <laughs> วิธีกำจัดหญ้าแบบง่ายๆนะครับถอนออก เอาน้ำมันไว้ข้างๆครับให้มัน แดดเผา เดี๋ยวเห็ดถั่วเหลือง เดี๋ยว จะเก็บให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้วก็ออก แต่พ่อเก็บไปก่อน เดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือว่าวันมะรืนนะฮะเดี๋ยวจะ มาทำคลิป เก็บเห็ดถั่วเหลืองให้ คุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะแต่พอดีวันนี้ พ่อเก็บไปก่อนนะฮะ พ่อเก็บไปก่อนก็เลย ไม่ได้ ทำคลิปนะ เก็บถั่วเหลือง นี่ถอนหญ้าไป นิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะถอนให้หมดก็เลย ก็เตรียมแปลงไว้ สองแปลงนะคุณผู้ชม นะ <coughs> เตรียมแปลงไว้สองแปลง ว่าจะลง ผักกาด เดี๋ยวดูกัน นะฮะ เตรียมแปลงใหม่ไว้สองแปลง มันจะลงอะไรดีนะฮะ นี่ผมเตรียมแปลงใหม่ไว้ สองแปลง นะครับ มีผักกาดกวางตุ้งนะฮะนี่ <laughs> หญ้าก็ขึ้นเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะเอาน้ำมารด หน่อย รู้สึกว่าจะหว่านถี่ไปนะฮะ ต้นมันก็จะยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่ ผักกวางตุ้ง นี่แปลง ขึ้นฉ่ายนะฮะ นี่ผมเตรียมแปลงใหม่ไว้ สองแปลงนะครับ เตรียมแปลงใหม่ไว้สองแปลง เดี๋ยวจะมา อาจจะหว่านผักชีนะฮะนี่ ผักชีเราก็มีพันธุ์ละ <laughs> ถอนเอาไว้ มีผักกาดแม่โตขึ้นมาละ ได้กินแล้วนะฮะนี่ นี่สามารถ เอาไปแกงใส่กระดูกหมูได้ละนะฮะ ต้นขนาดนี้สำหรับ ผักกวางตุ้งนะครับ นี่ ขุดแปลงเมื่อวานไว้สองแปลงนะครับ แปลงใหม่ เดี๋ยวจะ มาลงเมล็ดอยู่นะฮะนี่ แปลงไว้สองแปลง แล้วก็หนูมาทำรูไว้ดูคุณผู้ชมนะ นี่ อันนี้ผมออกละ ดูหนูมาทำรู ต้นหอม ผักชีนะฮะ ผักชี กับต้นหอมนั่นแหละ นี่ออกละคุณผู้ชม นะฮะ นี่ หว่านไว้ สวยงามนะครับ ผักชี ผักชีที่ใส่กับต้นหอมนั่นแหละนะครับ นี่ ออกมาให้เห็นแล้วนะฮะ สวยงาม แปลงนี้ นี่ มีผักขมด้วย ผักขมหนามนี่แหละนี่ ต้นมันนี่ สามารถเอาเมล็ดหว่านในแปลงได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมดูก่อน ไม่แน่อาจจะเอาผักขมนี่หว่านในแปลง ถ้าขึ้นต้นแบบนี้เราก็สามารถที่จะเก็บยอดไปผัดหรือว่าไปแกงได้นะครับ นี่ก็มาอัปเดตแปลงผักที่นำมาฝากคุณผู้ชมกัน EP นี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับหนุ่มก้องโกศัย ก็จะได้ผลิตคลิปดีๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันแน่นอน EP นี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแล้วนะครับ มีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีครับ